โอเคครับ เช้านี้เราก็ได้มาถึงบนดอยแล้วนะครับบนดอยตะปังคนเยอะมากครับ รถก็ได้รับเราไปจากที่พักมาประมาณ 5:30 ครับไอตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงนี่แหละ ตอนนี้ก็หมอกไม่มากเท่าไหร่นะครับ พี่เขาบอกว่าไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าวันนี้ก็เยอะครับสวยงามมาก อากาศสดใสสดชื่น คนก็เยอะมากครับนี่เรามาดริปกาแฟกินกัน ที่บนดอยกันเลยครับ นี่เดี๋ยวดูชม เดี๋ยว ชมบรรยากาศรอบๆดูดีกว่าครับอินเสิร์ตให้ดู เราก็นั่งจิบกาแฟไปเรื่อยๆครับ ยอดครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ดอยตาปัง เขาทะลุจังหวัดชุมพรโอเคครับ โอเคครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ จะขึ้นเลยนะครับ แสงสวยมากประมาณ 7 โมงกว่านะครับ นี่เราก็ ดริปกาแฟกินกันไปแล้ว
ได้นอนได้ไหมนะ
แต่ก็ยังไม่ฟื้น <laughs> โอเคครับสวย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  เยี่ยมคนเยอะมากครับคนเป็นร้อยนะครับมาจากหลายที่มาก กรุงเทพต่างจังหวัด เยอะ เพราะว่าเขาก็มาพักกางเต็นท์ข้างล่างแล้วก็อยู่ที่เขาก็พักเป็น โฮมสเตย์ด้วยนะครับหลายๆกลุ่มหลายๆคน โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรครับมันชมธรรมชาติดีกว่า แสงสวยมากครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นโอเคเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
สุดๆ
มานี่ก่อน
นายฟูพาดูเรื่องจริง
เราลืมว่าขากลับมันก็ต้องไหลลง
อย่างนี้สวยมาก
นี่ เนี่ยก็เราไต่ลงมาตรงนี้ใช่ไหมโอ้ เขาก็รู้ เขาก็รู้ ไม่อันนี้
อ๋อทางหักศอก
คันนี้เข้าไป คันนี้
ทาง
เข้าไปลานกลางเต็นท์ คันนี้เข้าไปลานกลางเต็นท์ไง เออตรงนี้ก็เป็นลาน
นี่วิว นี่จะ
ก็น่าเห็นชุมชนอยู่ข้างล่างเออตรงนี้สวยนะ เห็นชุมชนอยู่
นี่
อ๋อนี่ เออว่ะเนาะ
ไม่ใช้ดอยสวยงามนะ
เออนี่ก็เจ๋งมาก
ที่เราอยู่ตรงนี้มานั่ง
นี่ซื้อที่แค่นี้พอ
นึกว่าเล่น
ปล่อยไล่ปล่อยไล่มานี่
อะไร
ปล่อยไหลนะปล่อยไหล
roller coaster พี่แต่
อะไรก็ เหนื่อยแล้ว
ตะขบตะขบ ไปบา
ไก่ดอยไก่ดอย
นั่นน่ะแต่ว่า
ไก่ด้อยไก่ด้อย
นั่นน่ะแต่บางอะนั่นน่ะแต่บางเหรอ <laughs> แต่ไม่เกจะอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าดูในคลิปอะ
แต่ว่าหมายถึงว่าเรื่องลง story ใช่ไหม
ใช่ใช่
เรื่องจริงใช่
เรื่องจริงดิ
เวลาพี่พูดแล้วพี่ก็จะ ตั้ง50
จริง <laughs> เขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาผิด น่าจะไม่ใช่คาราวานเนี่ยน่าจะมาเอง
ไป
เดี๋ยวนะ
ปีใหม่ปีใหม่
ตกใจ น้ำฉี่
เอาเลยเอาเรียบร้อยเที่ยวแพ้เลย
พ่ออะไรเหรอ
อะไรอ่ะคิดดีๆ
มันอยู่ในพื้นไง
เดี๋ยวกล้องไปตรงนี้ก็ได้
สุด
ครับสำหรับท่านที่มาดอยตะปังนะครับ เรามีรถบริการอยู่ทั้งหมด 15 คันนะครับ รถวิ่งเป็นเที่ยวเที่ยวละ 500 ไปกลับนั่งไม่เกิน 10 คน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ว่าจะเอารถขึ้นเอง เราไม่อนุญาตให้ขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีที่หลบกัน
ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยใช้รถในพื้นที่ฮะ
ครับก็มีบริการให้เรียบร้อย
บริการเรียบร้อยทั้งขึ้นทั้งลงไปกลับ 500 ไม่แพง เดี๋ยวไปดูถนนกันพรุ่งนี้ จะได้รู้ว่าถนนโอ้ที่นี่มันสุดยอด
ดอยจริง
และสำหรับในวันพรุ่งนี้นะอากาศแบบนี้หมอกเยอะแน่นอนฮะ มาดูได้เลยนะครับพรุ่งนี้
ชื่อพี่อะไรครับ
ฮะ
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
อันนี้ผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ประเสริฐ
ผู้ใหญ่อ๋อ เป็นนิ้งนะพี่
<laughs>
โอเคนี่เจอ เจ้าที่ด้วยครับ
วันนี้ก็ไปทำเบาะมาใหม่ ไว้
นุ่มแน่นอนครับพรุ่งนี้คันนี้แน่นอนเรายองแน่นอนคันนี้
นี่นะครับนี่คือผู้ใหญ่ เองนะครับ บุกเบิกหลายครับ
สำหรับท่านที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับที่นี่เราก็มีอาหารให้สั่งนะมีหมูกระทะ แล้วก็โซดาน้ำแข็งอะไรพวกนี้มีนะ
คือหมายความว่าไปกางเต็นท์ข้างบนก็สามารถสั่งอาหารได้
ได้ รถมีรถบริการ
บริการ
มาแต่ตัวกับตัง
มาแต่ตัวกับตัง บายบายเลย ไม่ต้องเอาอะไรมามะ
โอเคครับผมไปเจอกันกับผู้ใหญ่ก็จาง
ได้ได้
โอ้โหอร่อย ครับ
อยู่นี่เลยไม่ต้องไป
จากEP นี้คลิปนี้ที่เราได้พามาเที่ยวที่ดอยตาปังนะครับ ก็สุดยอดมากอากาศดี บรรยากาศดีแล้วก็เรามาพักกันร้านนี้นะครับ กันเองโฮมสเตย์บนดอย พี่เขาก็เป็นกันเองครับ ใจดี โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากงั้นเราขอจบกันไปแค่นี้เลยดีกว่าครับ เดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้าเราไปทำอะไรติดตามมาด้วยโอเคครับ งั้นก็ขอบคุณครับ